สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูมะพร้าวผลจิ๋วนะคะ แต่ในหนึ่งทลายเนี่ยมีจำนวนผลนะคะ นับคร่าวๆแล้วก็เกือบเกือบร้อยผลเลยนะคะ ที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นก็คือมะพร้าวพวงร้อยค่ะ ซึ่งมะพร้าวพวงร้อยนี้นะคะ จะเป็นมะพร้าวที่ได้รับความนิยมก็ข้อดีของมะพร้าวพวงร้อยนะคะ เห็นลูกเล็กๆแบบนี้นะคะ รสชาติหวานกว่ามะพร้าวน้ำหอมทั่วๆไปค่ะ แล้วก็สามารถนำไปแปรรูปเป็น ห่อหมกมะพร้าวนะคะ ก็จะใช้ ในส่วนของตัวที่ทำห่อหมกนะคะ ไม่เยอะนะคะ แล้วก็สามารถแบ่งไปเสิร์ฟได้ ใช้ทำสังขยามะพร้าวอ่อนนะคะ หรือเสิร์ฟเป็นน้ำมะพร้าวเล็กๆนะคะ แทนแก้วน่ารักน่ารักค่ะ ต้นที่เห็นนะคะ ก็ความสูง ไม่มากนะคะ แต่ว่าให้ผลผลิตเต็มคอเลยนะคะ ทยอยออกมีทั้งเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเป็นผลเล็กๆนะคะ แล้วก็ใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ที่เห็นนั่นแก่แล้วสามารถที่จะตัดนะคะ ไปรับประทานได้แล้วนะคะต้นนี้
ถึงได้ชื่อมะพร้าวพวงร้อยนะ
อ่าต้นนี้ก็ใช่นะคะ
โอ้โห
มะพร้าวพวงร้อย
ทลายหนึ่งนี้มีเป็นร้อยร้อยลูกเลยจริงๆนะเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
เยอะมาก
ค่ะ ก็ ใครสนใจนะคะ ก็มีต้นพันธุ์นะคะมะพร้าวพวงร้อยจัดจำหน่ายนะคะ ก็จะเป็นลูกเล็กๆ แล้วก็งอกขึ้นมานะคะ ความสูงก็ประมาณฟุต นะคะ ฟุตกว่าๆนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ที่ช่องบ้านสวนคุณครูนะคะ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สอง หก หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สี่ หก สี่ ห้า ห้า หนึ่ง นะคะ ก็มีมะพร้าวพวงร้อยนะคะ ให้ท่านผู้ชมไปปลูกไว้ รับประทานนะคะ หรือปลูกเพื่อความสวยงามค่ะ รับรองไม่เหมือนใครแน่นอน สายพันธุ์แท้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ช่องบ้านสวนคุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดๆไป บ๊ายบายค่ะ